ก็นี่อ้อยอบประโยชน์ถามนะครับ ผู้ช่วยจากบ้านบ้านเกาหลี บ้านเกาหลีสินค้าราคาปลีกส่งเครื่องสำอางเยอะแยะเลยที่แฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์ชั้นหนึ่งนะครับมาดูเลยบอกว่าเป็นแฟนคลับพี่อุ๊บนางจะลดราคาคนนี้ขายถล่มทลายค่ะและผู้ชายเรื่องเล็กเรื่องขายลูกค้าลูกอ่าเรื่องใหญ่ค่ะและพบกับกล่องสุ่มเสื้อผ้าอุริยะดีครับเนี่ยนี่คือเสื่อมหนึ่งนะครับ วันนี้เราแพ็คจริง ๆ ประมาณสิบกว่ากล่องนะฮะใครจะได้อะไรได้ที่เซอร์ไพรส์สุดๆฮะทุกกล่องจะมีของสมนาคุณ มูลค่าตั้งแต่ สามร้อยห้าสิบ แปดร้อยเก้าสิบ ก็มี เรียกว่าเกินคุ้มเกินราคากล่องสุ่มอุ๊บวิริยะเสื้อผ้านะครับ ราคากล่องละ ห้าร้อย นะครับ เป็นเสื้อผ้าที่อุ๊บใส่ออกงานใส่ไปเดินแบบถ่ายแบบไปถ่ายหนังกกอกบางตัวก็ไม่ได้ซัก บางตัวก็ยังไม่ได้ใส่เยอะแยะของดาวลงดาราเต็มเลยนะครับ ก็เราจะมีการไลฟ์สดกันอ่ะอ้อยมาเราจะมีการไลฟ์สดกันทุกเย็นนะครับ นี่เห็นไหมนี่นี่นี่เน้นๆเลยเสื้อผ้า แล้วก็จะมีของนี่ไอ้นี่คือโอเวอร์กรีนยามะขามป้อม แปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะแถมไปเลยค่ะนี่เจอกับอีอุ๊บหน่อยเป็นไรนี่เราทำกันจริงๆนะครับเสื้อผ้าน้อยไปไหม
เอ้ ค่ะ
ไม่น้อยเลยค่ะเยอะมากค่ะคุ้มมาก
หนึ่งสองสามสี่แน่นไหม
แน่นค่ะแน่นจุๆเลย
เออเออ แน่นเลยนะ โอเคไป
ค่ะ โอเคค่ะ
โอ้โหนี่นะคือ
เตรียมพร้อมนะคะ ใครจะได้
จะรีบเร่งทุกๆวันนะครับ รอหน่อยภายในเจ็ดวันจะได้รับสินค้านะครับอุ๊บขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตอนเย็นประมาณห้าโมงครึ่งเราจะมีการไลฟ์สดที่ช่องอุ๊บวิริยะ ชาแนลนะครับ อย่าลืมนะครับ กล่องสุ่มเสื้อผ้าพี่อุ๊บนะครับกล่องละห้าร้อยเกินคุ้มเกินราคาแน่นอนเลยนะครับภายในเจ็ดวันจะได้รับสินค้ากันเลยนะครับ
คุ้มเกินกว่าห้าร้อยค่ะ
นี่พนักงานคนสวยว้ายตายแล้วคนมาดูกันเต็มเลย
จัด
<laughs> อ้อยแตกตื่นคนมาดูกันเต็มเลยอ่ะ
แตกตื่นคนเต็มโกเพ
ตายแล้วขอโทษ เดี๋ยวไปถ่ายน้องแมวต่อนะครับ โอเค
จ้ะ
นี่คือเบื้องหลัง
อันนี้เราส่งจริงค่ะ ส่งจริงค่ะ
ส่งจริงนะครับ โอเคนะครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ โอเคนะครับ นี่เสื้อผ้าสวยๆเต็มไปหมดเลย นี่โชว์กันหน่อย นี่ สวยไหมสวย
เสื้อผ้ามือสองพี่อุ๊บใส่ออกงานกับทุกตัวเลยนะคะ
นี่ นี่ นี่นี่นี่โอ้ยสวย โอ้ย นี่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 เห็นไหมตายังมีเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายนี่แพ็กกันสดๆ
บ๊ายบายค่ะ ลุ้นๆนะคะ ใครจะได้กล่องไปลุ้นๆ